อีแม่ หมูเหม็นแล้วนี่
อะไรของแกเนี่ย หมูมันยังใช้ได้อยู่ตอนนี้หมูมันก็แพงๆอยู่ด้วย หมูเนี่ยมันต้นทุนเท่าไหร่ แกไม่รู้หรอกพูดมากอยู่นั่นแหละ
แม่ แต่หมูมันเสียแล้วนะแม่ถ้าขายลูกค้าแล้วลูกค้าท้องเสียขึ้นมาจะทำไง
วันๆลูกค้ากินที่ไหนมั่ง วันๆลูกค้ากินที่ไหนมามั่งเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าท้องเสียมาจากร้านเรา รีบไปหั่นมา โดนความร้อนเนี่ยมันก็สุกเองแหละ
หมูครับ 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 ป้าเอาหมูไหมครับ ป้าเอาอะไรดีครับ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ
หืม ทำไมหมูเหม็นขนาดนี้อ่ะดูสิเนี่ยแถมยังเขียวอีกต่างหากเธอเอามาขายได้ยังไง ให้ป้าฟรีๆเถอะนะ
ป้าจะไปทำอะไรครับ
พอดีป้าเป็นคนชอบทำบุญป้าเลี้ยงหมาไว้เยอะป้าจะเอาไปให้หมากิน
หมูมันก็เหม็นแล้วจริงๆนะครับ งั้นผมให้ป้าก็ได้ครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
นี่ครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ครับ
แค่เอาไปใส่เกลือล้างหน่อย มันก็ผัดได้แล้ว
แม่ แม่จามลงไปในอาหารได้ไงเดี๋ยวลูกค้ามาเห็นใครเขาจะกล้ากิน
ทำไมจะให้แม่เททิ้งเหรอ แกรู้ไหม ตอนนี้ต้นทุนมาเท่าไหร่ อย่าพูดมากเลยไปหยิบหมูมา เร็วๆ
อีแม่ หมูเหม็นแล้วนี่
อะไรของแกเนี่ย หมูมันยังใช้ได้อยู่ตอนนี้หมูมันก็แพงๆอยู่ด้วย หมูเนี่ยมันต้นทุนเท่าไหร่ แกไม่รู้หรอกพูดมากอยู่นั่นแหละ
แม่ แต่หมูมันเสียแล้วนะแม่ถ้าขายลูกค้าแล้วลูกค้าท้องเสียขึ้นมาจะทำไง
วันๆลูกค้ากินที่ไหนมั่ง วันๆลูกค้ากินที่ไหนมามั่งเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าท้องเสียมาจากร้านเรา รีบไปหั่นมา โดนความร้อนเนี่ยมันก็สุกเองแหละ เร็วๆเร็ว เร็ว
อืม กินแปลกๆวะเนี่ย อือหือกลิ่นแรงมากเลย พี่ไปซื้อจากร้านไหนมาเนี่ย
ร้านไอ้ป้าในหมู่บ้านเราไง มันก็มีอยู่ร้านเดียวอ่ะ ทำไมมันเขียวอย่างงี้วะ ไม่ได้ละไป ไปดูดีกว่า
นี่ป้าขายข้าวไงเนี่ยฮะเมื่อวานเมียผมมาซื้อร้านป้าคิดแต่ทั้งคืนเลย
นี่ พูดให้มันดีๆนะ มากล่าวหาลอยๆแบบนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีหลักฐานนะ
เก้าหาเหรอก็ดูร้านป้าดิสกปรกขนาดเนี้ยนี่มันร้านขายข้าวเหรอ
ไม่มีหลักฐานออกไปเลยไหนอะหลักฐาน
ร้านอย่างเงี้ยปิดปิดไปเถอะ ไม่มีใครมากินหรอกขอเจริญเจริญนะป้า
ไป หน้าปวก อีกหล่อนี่มาทำตัวอย่างนี้ ไม่เจอนะมึง
ป้าครับ คะน้าหมูจานหนึ่งครับ
ได้สิจ๊ะ เอ้าแล้วมากันสองคนทำไมสั่งจานเดียวล่ะ
อ๋อ พอดีหนูไม่หิวอะค่ะ แค่มาเป็นเพื่อนแฟนเฉยๆอะค่ะ
จ้า
เออไม่ทราบว่าเมื่อกี้มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
อ๋อ มันเป็นคนบ้ามาขอข้าวป้ากินทุกวันเลยอะแล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ยป้าจะให้กินฟรีทุกวันได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวไปนั่งเลยนะเดี๋ยวป้าทำให้นะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ครับ ครับผม
หมูจะหมดแล้วเนี่ย จะผัดให้อีกกี่จาน นี่จ้ะ ข้าวผัดคะน้าหมูชิ้นแสนอร่อยสูตรของน้าเองเลยนะ
เดี๋ยวป้า
จับไว้ทำไม
ทำไมหมูมันเขียวเงี้ยล่ะป้า อืม กินยังเหม็นอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ แถมไม่พอนะ แมลงวันเยอะขนาดนี้ นี่ป้าเอาหมูเน่ามาผัดให้แฟนหนูกินหรือเปล่าเนี่ย
หมูเน่าอะไร ฉันเพิ่งจะซื้อเมื่อเช้าหมูมันจะเน่าได้ไง พูดอะไรหัดใช้สมองบ้างนะ
ป้าอย่ามาแถได้ปะดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเขียวมาแล้วเนี่ย ทำไมไม่เน่ามันจะเป็นสิ่งนี้ได้ไง โอ้
หมูเขียวเขาก็ขายกันทั้งนั้นแหละ
ถ้าใครก็เอามาขายกันเหรอป้า โอ้ผมว่ามีแต่ป้านี่แหละ ถ้าป้าจะเปิดร้านอาหารน่ะ คำนึงถึงสุขภาพลูกค้าด้วยนะ อ่ะถ้าป้าไม่เชื่อผมอ่ะ ป้ากินให้ผมดูสิ เร็วดิป้า หรือว่าของของป้ามันเน่าจริงๆ เอาดิเชิญ
ก็ได้ เดี๋ยวป้ากินก็ได้ ฉันขายอาหารมาตั้งหลายปีไม่เห็นมีปัญหา ก็มีแต่แกสองคนนั่นแหละที่มีปัญหา นี่ไง ป้ากินแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็คนสกปรกอย่างป้ากินของเน่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรได้ไง มันไม่เป็นไรหรอก
เออคุณคะค่อยๆคุยกันก็ได้ค่ะอย่าใช้อารมณ์เลยนะคะ
โอ๊ย ปวดท้อง ป้า ฉันซื้อข้าวร้านป้าไปกินน่ะฉันปวดท้องทั้งวันเลยป้าจะรับผิดชอบไง
ใช่เมื่อวานผมมาซื้อข้าวกล่องร้านป้า กินแล้วท้องเสียทั้งคืนเลย
ใช่ ผมด้วย เมื่อวานตกดึกมาผมต้องไปโรงพยาบาลเลย ถ้าไปช้ากว่านี้อุ้ย นิดหน่อยอ่ะ ไม่รู้อาการจะหนักขนาดไหน โอ้ยขี้แตกสิบยี่สิบรอบเลยเนี่ย ป้ามีจรรยาบรรณของผู้บริโภคเปล่า
พวกแกมาโทษฉันได้ยังไง ไปกินร้านอื่นมาหรือเปล่า มากล่าวหาฉันแบบนี้ มีหลักฐานเหรอ
ป้าบ้าหรือเปล่าฉันก็กินข้าวร้านป้าอยู่ร้านเดียวอ่ะไม่งั้นอ่ะฉันจะมาที่นี่เหรอ นั่นไงหลักฐานคาตาขนาดเนี้ยป้ายังจะแถอีกเนาะได้ ฉันจะเอากล้องมาไลฟ์สดเลยดีไหมฮะ ดีไหมทุกคนเย้
เอ๊ะ
อุ้ย
ดีนะที่ผมกินไปแค่คำเดียวอ่ะ ไม่งั้นอ่ะผมเข้าโรงพยาบาลเหมือนพวกเขาแน่
อย่าถ่ายนะ ฉันบอกว่าอย่าถ่ายไง
ทุกคนมาดูเร็วค่ะแม่ค้าร้านเนี้ยเอาหมูเน่าๆมาให้ลูกค้ากิน
บอกว่าอย่าถ่ายไง หยุด
ไม่
หยุด ไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งข้อหาพรบคอมนะ
จะหยุดถ่ายได้ไงล่ะครับป้า ในเมื่อป้ายังไม่ยอมรับเลย ถ่ายต่อเลยถ่ายต่อเลยเอาให้ร้านนี้เจ๊งไปเลย
ใช่
ใช่
ฉันบอกให้หยุดไงหยุดถ่ายเดี๋ยวนี้
งั้นป้าก็ยอมรับสักทีสิว่าป้าเอาหมูเน่ามาทำให้พวกเรากินอ่ะ ถ้าป้ายังแถไปแถมาอย่างเงี้ยผมจะแจ้งความให้ตำรวจมาจับป้าเลย
ฉันขอโทษ ต่อไปฉันไม่เอาหมูเน่าๆมาขายแล้วก็ได้ กลัวร้านเจ๊งอ่ะ
ไม่ฉันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
ก็ได้ ถ้าเอาเงินป้าไปแล้วอ่ะ อย่าแจ้งความป้านะ
ฉันไม่แจ้งความก็ได้แต่ฉันขอไม่ลบคลิปนะป้าจะได้สำนึก
ต่อไปถ้าป้าจะทำอะไรอ่ะคิดให้มันดีๆนะป้า ทุกคนเขาก็รักชีวิตตัวเองกันทั้งนั้นอ่ะ ถ้าเกิดลูกค้าเขากินแล้วเป็นอะไรขึ้นมาป้าจะรับผิดชอบไหวไหม ชีวิตคนทั้งคนเลยนะป้า
ป้าขอโทษป้าจะไม่ทำอีกแล้ว
ดี ให้มันได้อย่างนี้นะป้า